พบกับไพศาล Lifestyle สไตล์ของไพศาลนะครับ
ค่ะ วัดป่าบึงหล่มของเราฮือฮามากนะคะ รู้สึกว่าถูกหวยกันเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกแทบทุกงวดเลยนะคะ
เปิดแมสได้นะ
ไม่เปิดอ่ะ
กลัวเหรอ
ไม่เปิดค่ะเม็ดไม่เปิด อ่า แล้วก็คนทางไกลทั้งนั้นนะคะ มาถูกกันเนี่ย แล้วก็ใกล้ๆบ้านค่ะ งวด ไอ้เจ็ดห้าศูนย์นี่ก็ประมาณเกือบแสนค่ะ ที่บ้านบึงหล่มนะคะ ตอนนี้ก็ถูกต่อติดต่อกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้โชคได้ลาภให้มาวัดป่าบึงหล่มนะคะ เลขนี่ค่ะที่ถืออยู่นี่นะคะ ลองเอาไปเสี่ยงดูค่ะ อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ มันไม่แน่นอนนะคะ ค่ะ
แล้วแล้วมีเลขอื่นอีกไหม
ไม่เออเดี๋ยว
มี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 อื่นอีก
แล้วก็มีเลขอีกหางหนึ่งนะคะก็ให้มา มีเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สองแปด สองสองแปดสามค่ะ
สองแปดสาม
ค่ะลองดูนะคะเผื่ออาจจะมีโชคมีลาภกับป้าบางนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ